ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็เป็นรายวิชาการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ ก็ครูให้ใบงานที่ 1 ถึง 2 ไปให้นักเรียนแล้วนะครับที่แจกใบงานไปที่โรงเรียนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของความเป็นมาและพัฒนาการของคอมพิวเตอร์นะครับ สอนโดยคุณครูปริญญายงทอง ซึ่งรายวิชาเนี้ยการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นเราจะเจอกันวันศุกร์นะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็สำหรับห้องม.1/2 นะครับ แล้วก็ห้องม.1/1 ห้องม.1/1 สักครู่นะฮะห้องม.1/1 เราจะเจอกันวันจันทร์นะครับ 2 ชั่วโมงคาบที่ 5 และ 6 นะครับ ก็ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่คุณครูจะทำการอธิบายว่าความเป็นมาพัฒนาการของคอมพิวเตอร์เป็นยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมารู้จักคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นในรูปนะครับ ก็คือจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันแล้วแหละเราน่าจะเคยสัมผัสกันมาบ้างและน่าจะเคยใช้งานมาแล้วบ้างนะครับคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์หมายถึงเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถทำงานคำนวณผล และเปรียบเทียบค่าตามชุดคำสั่งด้วยความเร็วสูงอย่างต่อเนื่องและอัตโนมัติ ถ้าให้เรามองง่ายๆนะครับ คอมพิวเตอร์ก็เหมือนกับเครื่องคิดเลข ก็เหมือนกับเครื่องคิดเลขที่พวกเราเคยใช้กันนะครับ หรือว่าก็เหมือนกับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ แต่คอมพิวเตอร์หลักการจริงๆแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับเกิดจากเครื่องคำนวณหรือว่าลูกคิดนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์นั้นจะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเครื่องคิดเลขทั่วไปนะครับ สามารถคำนวณค่าต่างๆเนี่ยได้เยอะมากนะครับ มีความจุสูง มีความเร็วสูง และก็ที่สำคัญมันมีความเป็นอัตโนมัตินะครับ ต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์นะครับก็คือชาวจีนนะครับเป็นคนผลิตหรือว่าเป็นคนคิดค้นนะครับ ที่จะผลิตหรือว่าประดิษฐ์ลูกคิดขึ้นมานะครับ ซึ่งถือว่านะครับลูกคิดนั้นเป็นต้นกำเนิดของเครื่องคำนวณและคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าความหมายของคอมพิวเตอร์ที่ว่าเครื่องคำนวณทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือลูกคิดก็เป็นเครื่องคำนวณ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ก็คือเครื่องคำนวณทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์นั้นก็เป็นลูกคิดนั่นเองนะครับ โดยผลิตจากชาวจีนนะครับต่อนะครับเรามาดูกันที่บุคคลสำคัญของคอมพิวเตอร์นะครับ บุคคลที่มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของเป็นผู้ที่มีความสำคัญในเรื่องของคอมพิวเตอร์นะครับ คือท่านแรกนะครับได้แก่จอห์นเนเปียนะครับ เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวสกอตนะครับ ซึ่งเขาได้ทำการประดิษฐ์เครื่องช่วยคำนวณคูณหารนะครับ ซึ่งเป็น การคิดค้นที่เหมือนกับว่าเป็นการคิดค้นที่เป็น จุดแรงบันดาลใจของการสร้างเครื่องคำนวณหรือว่าเครื่องคิดเลขนะครับ 2นะครับเบสปาสคาลนะครับเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะครับได้ออกแบบเครื่องช่วยในการคำนวณโดยใช้หลักการหมุนของฟันเฟือง นักเรียนเคยเห็น โทรศัพท์ที่ใช้นิ้วหมุนไหมนั่นแหละนะครับเขาใช้หลักการเดียวกันกับโทรศัพท์ที่ใช้นิ้วหมุนเป็นฟันเฟืองขึ้นมานะครับฟันเฟืองในที่นี้ก็คือเหมือนกับเราหมุนให้ตรงตัวเลขไปตรงกับตัวไหนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือเราจะหมุนด้วยฟันเฟืองนะครับให้เกิดตัวเลขตรงช่อง ด้านบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครูจะอันนี้ให้ดูปึ๊บ เขาจะหมุนนะครับจากตรงนี้ นะครับทีละหน่วยทีละหน่วยนะครับเพื่อที่จะให้เลขขึ้นแล้วก็ทำการคำนวณนะครับโดยอัตโนมัติได้เองเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างของเครื่อง คำนวณแบบฟันเฟืองนะครับเนี่ยสังเกตดูมันจะมีฟันเฟืองตรงนี้ครับแล้วก็ตัวเลขก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไป บุคคลท่านต่อไปคือ ก็อดฟรินวินแฮมนะครับ ไลนิสนะฮะก็เป็นคนที่เอา ความคิดต่อยอดจากปาสคาลเมื่อกี้นะครับ ความคิดต่อยอดในการที่จะทำเครื่องคำนวณแต่วินแฮมบอกว่าการที่เราจะคูณ แล้วก็ การหารนะครับเราต้องทำการบวกเลขกันหลายๆ ครั้งแล้วก็หารก็คือการลบเลขกันหลายๆ ครั้งนะครับเครื่องมือของเขาที่เขาสร้างมานะครับก็ใช้อาศัยฟันเฟืองเหมือนกันแต่เขาทำให้เครื่องนั้นคำนวณเป็นอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นนะครับ และบุคคลท่านนี้สำคัญมากนะครับก็คือชาลแบเบจนะครับชาลแบเบจเป็นใครก็คือเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็นชาวอังกฤษนะครับชาลแบเบจนะครับเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์เขาได้สร้างเครื่องคำนวณที่เรียกว่า Difference Engine นะครับ Difference Engine คืออะไรนะครับก็คือเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องคำนวณที่นำกระดาษเข้าไปเสียบในช่องรับกระดาษ โดยที่กระดาษแผ่นนั้นนะครับจะเป็นกระดาษที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับตัวหนังสือของคนตาบอดนะครับ ที่มันจะเป็นจุดๆๆๆแล้วทีนี้นะครับก็เอากระดาษนั้นทำการใส่เครื่องเข้าไปเครื่องก็จะคำนวณประมวลผลนะครับให้มันออกมาเป็นตัวเลขที่เขาต้องการนะครับนี่คือ วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์เนาะที่เขาได้สร้าง ต่อไปบุคคลท่านต่อไปนะครับก็คือออกุสตาเอดานะครับ ออกุสตา เอดาเป็นนักคณิตศาสตร์เหมือนกัน ชาวอังกฤษเหมือนกัน และเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนะครับ ที่เป็นผู้หญิงด้วย นะครับ โปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกจะเป็นผู้หญิงนะครับ โปรแกรมเมอร์คืออะไรก็คือคนที่สร้างโปรแกรมเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ ต่อไป พัฒนาการของคอมพิวเตอร์นะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ยุคนะครับ พัฒนาการคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ยุค ยุคที่ 1 ยุคแรกนะครับ ตั้งแต่พุทธศักราช 2488 ถึง พศ 2501 นะครับ คือคอมพิวเตอร์ยุคนี้นะครับ จะใช้หลอดสุญญากาศนะครับ ที่มีกำลังไฟสูงนะครับ มีปัญหาในเรื่องของความร้อน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของหลอดขาดนะครับ นี่คือตัวอย่าง ของคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นนะครับ ก็คือเขาจะใช้หลอดสูญญากาศในการใช้เป็น เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ข้อเสียของยุคนั้นก็คือ หลอดสูญญากาศนั้นมันมีความร้อนสูง หลอดสูญญากาศเป็นยังไงก็เหมือนกับไฟตะเกียบที่อยู่ตามตลาดนัดนะครับ ไฟสีส้มๆอ่ะที่มันร้อนนะครับ นั่นแหละเขาเอาหลอดแบบนั้นอ่ะมาเรียงต่อกันเวิร์บให้มันเป็นวงจร แล้วก็ทำเป็นเครื่องคำนวณนะครับ ซึ่งหลอดสูญญากาศมันมีทั้งความร้อนแล้วก็ขาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็นะครับ คอมพิวเตอร์ในยุคนั้นนะครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Mark 1 นะครับ ENIAC UNIVAC นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่สร้างขึ้นในยุคนั้นนะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์ Mark 1 มีลักษณะไงนี่ครับ เป็นขนาดใหญ่มากนะครับ ขนาดเท่ากับประมาณผนังห้องเลยนะครับ นี่คือเครื่องคอมพิวเตอร์ และนี่คือหน้าจอของเขานะครับ จอของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกที่ยุคแรกๆใช้คำว่ายุคแรกๆของโลกเลยดีกว่า แล้วก็พัฒนาการก็จะมีเครื่อง ENIAC นะครับ ต่อจาก Mark 1 ก็สังเกตดูว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ยังใหญ่อยู่นะครับ กว้างใช้ ปริมาณในการสร้างอย่างเยอะมากนะครับ แล้วก็ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ มีความจุค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีความร้อนค่อนข้างมาก สังเกตดูได้ว่าขนาดใหญ่กว่าตัวคนอีกนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในห้องโปร่งนะครับ ต่อไป UNIVAC นะครับ สังเกตดูว่าเครื่อง UNIVAC จะมีขนาดเล็กลงนะครับ มีขนาดเล็กลงคนสามารถนั่งพิมพ์ได้นะครับ ใช้จอแค่เล็กนิดเดียวตรงนี้นะครับ นี่คือเครื่อง UNIVAC นะครับ ต่อไปในยุคที่2นะครับ ตั้งแต่พศ 2502 ถึง 2507 นะครับ ระยะเวลาประมาณ 5 ปี คอมพิวเตอร์ได้ใช้ระบบทรานซิสเตอร์นะครับ ระบบทรานซิสเตอร์โดยมีแกนเฟอไรต์นะครับ เป็นหน่วยความจำใช้เก็บข้อมูลสำรองข้อมูลต่างๆนะครับ ในรูปแบบของ แผ่นบันทึกแบบแม่เหล็กนะครับ โดยใช้ภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูงแล้วนะครับในยุคนี้นะครับ เครื่องก็จะเป็นพวก IBM นะครับ ส่วนทรานซิสเตอร์นะครับในยุคที่ 2 นี้นะครับ จะเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับ ที่จะใช้แทนอุปกรณ์ของหลอดสุญญากาศนะครับ คือเขาจะเอาหลอดสุญญากาศในยุคที่แล้วออก แล้วก็เอาตัวทรานซิสเตอร์มาใส่นะครับ ซึ่งทรานซิสเตอร์ตัวเดียวนะครับ จะมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับหลอดสูญญากาศนะครับจำนวนหลายหลอดเลยทีเดียว นี่คือตัวทรานซิสเตอร์นะครับ เหมือนกับสัตว์ประหลาดนะครับสามขา โดยที่ข้อดีของเขาก็คือ 1 ในเรื่องของความร้อนจะมีความร้อนที่น้อยกว่าหลอดสุญญากาศนะครับ แล้วก็พบปัญหาได้น้อยกว่านะครับ แล้วก็มีไม่ต้องใช้เยอะใช้แค่ตัวเดียวก็แทนหลอดสุญญากาศได้เป็นร้อยๆหลอดนะครับ ต่อไปในยุคที่ 3 นะครับ ยุควงจรรวม หรือยุค IC ในปีพศ 2508 ถึง 2512 นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นนะครับ เขาจะใช้ชื่อว่ายุควงจรรวมหรือ IC นะครับวงจรรวมหรือ IC นะครับคอมพิวเตอร์ในยุคนี้จะมีขนาดเล็กลงที่เรียกว่ามินิคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าตัว IC เหมือนตะขาบเลยนะครับ ตัว IC นี้เป็นยังไงนะครับ ตัว IC นี้ก็คือเป็นตัวที่จะมาแทนทรานซิสเตอร์เมื่อกี้ที่เป็น 3 ขานะครับ ซึ่ง IC นั้นจะรวมทรานซิสเตอร์ไว้เยอะเหมือนกันเป็นพันๆตัวเพื่อเก็บไว้ในตัวเดียวนะครับ ส่วนยุคต่อไปยุคที่ 4 นะครับ ก็คือเป็นยุคคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่ายุคของวงจรรวมความจุสูงมาก หรือที่เรียกสั้นๆว่ายุค VLSI นะครับ ตั้งแต่พศ 2513 ถึง 2532 นะครับ ซึ่งระยะเวลาซึ่งยาวนานเหมือนกันนะครับ คอมพิวเตอร์ในยุคนี้เขาเรียกว่าไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ ก็คือใช้ทรานซิสเตอร์เมื่อกี้นะครับที่เป็นตะขาบนะฮะ ใช้ทรานซิสเตอร์ที่เป็นตะขาบนับจำนวนหมื่นตัวถึงแสนตัวนะครับทำให้คอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลงนะครับ สามารถตั้งบนโต๊ะทำงานได้พกพาได้มีทำให้เกิดยุคนี้ทำให้เกิดยุคของโน้ตบุ๊กขึ้นมาน่าจะรู้จักโน้ตบุ๊กเนาะนะครับ แล้วก็นะครับในยุคสุดท้ายนะครับคอมพิวเตอร์เรียกว่ายุคเครือข่ายนะครับ ตั้งแต่ 2532 จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นยุคที่มนุษย์พยายามให้คอมพิวเตอร์นั้นมาช่วยในการตัดสินใจและแก้ปัญหาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยใช้ความรู้ประสบการณ์นะครับของคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ถ้าสมมติพวกเราจะเห็นได้ชัดก็คือพวกเราเคยดูหนังเรื่อง Iron Man นะไอรอนแมนเขาจะมีผู้ช่วยที่เรียกว่าจา จาวิทนะครับที่เป็นปัญญาประดิษฐ์คอยช่วยเหลือพระเอกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ นั่นแหละนะครับก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์นั้นนะครับก็มี วิวัฒนาการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็คอมพิวเตอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งของหุ่นยนต์ เป็นส่วนหนึ่งของ รถยนต์ เครื่องบิน พวกนี้ก็ใช้คอมพิวเตอร์หมดแล้วในยุคนี้นะครับ ทีนี้นะครับต่อไปก็คือภาษาในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ภาษาในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 1 ภาษาเครื่องนะครับ ภาษาเครื่องในที่นี้ก็คือเป็นภาษาของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเครื่องคอมพิวเตอร์จะอ่านออก แค่เลขฐาน 2 คือเลข 0 กับเลข 1 นะครับ คือเป็นภาษาเดียวที่คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจได้นะครับ เหมือนกับเราพูดภาษาไทย นะครับ ภาษากลางนี่แหละ ก็คือคอมพิวเตอร์ก็มีภาษามันก็คือเลข 0 กับเลข 1 นะครับ ต่อไปนะครับ ในภาษาในระดับถัดไปคือภาษาระดับต่ำนะครับ จะมีลักษณะเป็นสัญลักษณ์นะครับ พวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมพวกนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ภาษาระดับต่ำจะต้องมีตัว มีภาษาที่เรียกว่า assembly นะครับ assembly ก็คือเป็นภาษาของระดับต่ำนะครับ เขาจะเรียกสัญลักษณ์นั้นว่า assembly ส่วนโปรแกรมแปลภาษาเขาจะเรียกว่า assembler นะครับ ตัว assembler จะมีหน้าที่ทำ หน้าที่ในการแปลภาษาระดับต่ำให้เป็นภาษาเลข 0 กับเลข 1 ก่อนนะครับ นั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันว่า assembly คืออะไร assembler คืออะไรนะครับ ต่อไปภาษาระดับสูงนะครับ ก็จะเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกับมนุษย์นะครับ มีหลายภาษาเช่นภาษา C ซึ่งเราจะได้เรียนกันในชั้นม.4 เนาะ ภาษา Pascal ภาษา Basic ภาษา COBOL นะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่จะทำให้คอมพิวเตอร์นั้น สามารถที่จะทำงานได้ แล้วก็คนมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะไปสั่งงานให้คอมพิวเตอร์นั้นใช้งานได้นะครับ ต่อไปนะครับสุดท้ายแล้ว หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นะครับ หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นั้นเขาก็จะแบ่งออกเป็นหลายอย่างนะครับ แต่ว่าอันนี้ครูเอามาแค่ให้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ ก็คือบิต บิต คือหน่วยความจำที่เล็กที่สุดนะครับ เล็กที่สุดของคอมพิวเตอร์คือบิตนะครับ1ไบต์ นะครับ ใหญ่กว่าบิตก็คือเป็น1ไบต์เท่ากับ8บิต บิตคือหน่วยที่เล็กที่สุดนะครับ1ไบต์เท่ากับ8บิต1กิโลไบต์เท่ากับ 1024 ไบต์1เมกะไบต์เท่ากับ 1024 กิโลไบต์ 1 กิกะไบต์เท่ากับ 1024 เมกะไบต์ สังเกตดูนะครับความจุของคอมพิวเตอร์นั้นจะลงท้ายด้วย 1024 นะครับเมื่อเทียบกับ 1 นะครับ ทีนี้นะครับส่วนใหญ่ที่เราจะเคยคุ้นหูกันก็คือ 1 เมกะไบต์ แล้วก็ 1 กิกะไบต์ ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็น 1 เทราไบต์นะครับ 1 เทราไบต์ก็คือเท่ากับ 1024 กิกะไบต์นะครับ สังเกตดูนะนี่คือตัวอย่างของหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ หน่วยที่เล็กที่สุดคือบิตนะครับ1ไบต์เท่ากับกี่บิต 8 บิต หน่วยที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ตอนนี้ ถ้าเท่าที่ครูได้ยินก็คือเซกตาไบต์นะครับตัว ZB นะครับซึ่ง มีขนาดใหญ่มากนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นเรื่องของ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการแล้วก็ประวัติของคอมพิวเตอร์เนาะ แล้วก็นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปทำใบงานที่ 1-2 ได้เลยนะครับโดยใช้ความรู้จากใบความรู้ที่ครูโพสต์ให้ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็คลิปวิดีโอที่ครูได้เอาไปโพสต์ให้นะครับแล้วเราจะมา เรียนรู้กันนะครับในเรื่องถัดไปของคอมพิวเตอร์ได้อีก ในสัปดาห์ถัดไปนะครับก็ในช่วงแรกๆของโควิดก็คงจะเรียนผ่านแบบนี้ไปก่อนบางทีครูก็จะ สอนออนไลน์ไปเลยหรือว่าอัดคลิปให้นะครับแล้วก็ จะเป็นเรื่องของทฤษฎีซะมากกว่าส่วนเปิดเทอมไปปุ๊บพอเขาให้ไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปฏิบัติกันนะครับก็วันนี้เรียนรู้เรื่องอะไรเรื่องของพัฒนาการของคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็น 5 ยุคนะครับยุคแรกชื่อยุคว่าหลอดสูญญากาศยุคที่ 2 ชื่อยุคว่า ทรานซิสเตอร์ยุคที่ 3 ยุควงจรรวมหรือ IC ยุคที่ 4 ยุควงจรรวมความจุสูงมากหรือ VLSI และยุคที่ 5 ยุคเครือข่ายหรือว่ายุค AI นะครับแล้วก็ ประวัติ ความเป็นมาของคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ก็คือเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ชาวจีนเป็นผู้ประดิษฐ์แล้วก็คิดค้นลูกคิดขึ้นมาซึ่งลูกคิดนั้นเป็นต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่มีความสำคัญนะครับก็คือเป็นชาลแบบเบจนะครับก็คือบิดาแห่งคอมพิวเตอร์ที่ได้สร้างเครื่องที่เรียกว่า Difference Engine นะครับและออกุสตาเอดานะครับที่เป็นนักคณิตศาสตร์ที่เป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมทำใบงานด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย